สวัสดีครับก็เข้ามาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำเทคนิค และก็ทิปนะครับในการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งทางเราก็จะนำทิปแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ต้อง มีการแปลภาษานะครับ แปลภาษา ต่างๆนะครับ เช่น ต้องการจะทำงานวิจัยหรือจะทำงาน ที่ต้องเกี่ยวกับภาษาอื่นๆนะครับ ก็จะมาแนะนำ วิธีการ แปลงภาษาต่างๆนะครับโดยใช้ Google Translate นะครับ เช่น มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ เช่นผม ไปเห็นนะครับ หน้าเว็บนะครับที่เกี่ยวกับ โรคเบาหวานนะครับเนี่ยครับโรคเบาหวานนะครับ แล้วก็อยากรู้นะครับเนื้อความในนี้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับเบาหวานเป็นยังไงนะครับนะ ซึ่งหากเราไม่ เก่งภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะ อ่านไปก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ ใน Google ก็จะมีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ใช้ในการแปลภาษานะครับจากภาษาดั้งเดิมนะครับเป็นอีกได้อีกหลายๆภาษานะครับ มีชื่อว่า Google Translate นะครับ ท่านสามารถใช้บริการได้ฟรีนะครับ วิธีทำก็ ให้ท่านไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google Translate เข้าไปนะครับ ปกติมันก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ Google Translate ตัวนี้นะครับ Google Translate นะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับเว็บไซต์ของ Google Translate นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นภาษานะครับ Google Translate นี่เป็นโปรแกรมที่ผมดูแล้วว่าเป็นเป็นโปรแกรมที่แปลภาษานะครับที่ ดีที่สุดนะครับแล้วก็แปลได้มากมายหลายภาษานะครับไม่ต้องไปพึ่งโปรแกรมอื่นเลยนะครับ กดเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้น่าจะหน้าตานะครับของ Google Translate นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับก็ ก็ให้ท่านนะครับ เลือกตัวนี้ก่อนนะครับ เลือกภาษาที่ต้องการเข้ามาก่อนนะครับ เมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไป copy ข้อความที่เราต้องการนะครับ Type of Diabetes mellitus นะครับ แล้วก็มาวางนะครับ ตัวนี้ก็จะให้แปลเป็นภาษาอะไรนะครับ ตอนนี้ถูกติ๊กอยู่ก็คือ อที่วางในช่องนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ให้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็คลิกแล้วก็วางนะครับเพจนะครับ ลอง translate นะครับ มันจะทำการ translate คือการแปลอัตโนมัติเลยนะครับ ตอนนี้กำลังแปลให้อยู่นะครับ ก็ลองไป copy คำอื่นๆมานะครับ Diabetes mellitus คืออะไรนะครับ จนถึงนี่ก็แล้วกันนะครับ Copy นะครับ แต่ตอนนี้แปลออกมาให้แล้วนะครับว่า Type of Diabetes mellitus ก็แปลว่าชนิดของเบาหวานนะครับ ก็วางลงไปอีกนะครับ ที่ Copy มานะครับ Google ก็จะทำการแปลให้นะครับนะเป็นประโยคประโยคไปนะครับ Diabetes mellitus หรือเนี่ยเป็นโรคคนเป็นโรคเรื้อรังนะครับ lifelong condition นะครับนี่ก็จะบอกว่าเป็นโรคเรื้อรังตลอดชีวิตนะครับ มีผลต่อการ อะไรนะครับนะ ซึ่งการแปลเนี่ยผมว่ามันสมบูรณ์ สมบูรณ์พอสมควรนะครับสำหรับ Translate นะครับ Google Translate นะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านต้องการจะแปลนะครับ เราสามารถที่จะแปล จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้นะครับนะ ก็ Copy ข้อความมาวางตรงนี้นะครับ หากกลัวว่ามันจะผิดจะเพี้ยนนะครับนะไปเยอะนะครับ ท่านสามารถที่จะ Copy ทีละประโยค แล้วก็มาวาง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 ต่อได้นะครับนะ แต่ตามที่ผมเคยใช้มานะครับ ปรากฏว่าตัวเนี้ย มันแปลออกมาเเวลาอ่านแล้วเรา รู้เรื่องพอสมควรนะครับ นอกจากนี้ยังแปลได้หลายภาษานะครับหากท่าน คลิกตัวนี้นะครับ detect language นะครับ จะมีอยู่ภาษาอยู่เยอะแยะนะครับนะท่านสามารถที่จะแปลได้นะครับ แปลได้นะครับ เช่นผมจะแปลตัวนี้เป็นภาษาลาวนะครับ แปลได้ไหมนะครับตอนนี้ก็บันเลือกที่เป็น ภาษาลาวนะครับ Google ก็จะทำการแปลภาษาอังกฤษนะครับ จากตรงนี้นะครับ มาเป็นภาษาลาวให้อัตโนมัตินะครับ นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมแปลภาษานะครับนะที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วก็ใช้งานง่ายเลยนะครับ ก็เอามาฝากสำหรับท่านที่อาจจะได้ใช้งานเกี่ยวกับการใช้งานภาษาอื่นๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ